นะกระสุนไฟ skill ที่2คือ Burning Blast นะ เขาเรียกอะไรอะ คลื่นไฟหรือบอลไฟก็ได้นะ skill ที่3ไฟ โคลัมนะคือเสาเพลิง skill ที่4 Flame Destroyer ลูกบอลเพลิงยักษ์นะผมโอเคก็เริ่มเปิดด้วย skill ที่2นะทำให้มันกระเด็นนะ Burning Blast จ่อกระสุนไฟ Flame เสาเพลิงปึ๊บ Flame Destroyer ลูกบอลไฟยักษ์ผู้พันของแกนล้ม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  เป็น combo กันที่ดีมากเลยกระโดดหลบฮะรอ cooldown ปั๊บ skill 3มา เสาเพลิง ก็กระสุนไฟ กระเด็นอยากเป็นได้ skill สุดท้ายนะครับผมเอาเพื่อโดน เราแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ Flame Destroyer Flame Destroyer โอเคก็จบนะครับผมก็ผลปีศาจ สายโลเกียนะ ผลไฟนะครับผม โอเคจบ อันนี้ก็ ครบ100เลเวลของผลเพลิงแล้วนะก็จะได้นี่ skill คำนาน100มานี่ Flame Destroyer ก็จะเป็นแบบนี้ ลูกบอลไฟยักษ์ แรงเอาเรื่อง กระสุนไฟ ปิ้วลูกบอลยักษ์แล้วก็เสาเพลิงเป็นการโจมตีรอบตัวโอเค เราก็ทำการนี่เลยครับ เลือกจัดเก็บ เปิดเค้กปึ๊บ ผลสั่นไหวนะนี่ ผลสั่นไหวนะ ได้มาที่2ทำการ กินครับง่ำ งับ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 